สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวนป่าลุงวีวันนี้ผมขออนุญาตเล่าเรื่องนะครับ อ้อยนะฮะขาวไต้หวัน ผมจะขออนุญาตลองชั่งอ้อยที่อายุไม่กี่เดือนนะครับ อันนี้ความยาวของอ้อยเนี่ยประมาณแค่2เมตรกับ5เซนเท่านั้น แต่ว่ามันมีน้ำหนักเกือบ4กิโลท่านเห็นไหมครับ ผมเคยเห็นไอ้เจ้าอ้อยอันนี้ยาวไปถึง3เมตร และน้ำหนักมากกว่า6กิโลกรัมมากมายไก่เกยนะครับ1ไร่ท่านสามารถคั้นน้ำได้1ล้านบาทได้อย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับเอาแค่ว่าเจ้าหนี้เนี่ยนะครับถ้าเปรียบกับ อ้อยทั่วไปที่1กิโลครึ่งเอ้ย1กิโล6ขีดเนี่ยคั้นน้ำได้แค่660มิลลิลิตรเท่านั้น แต่อันนี้นะครับ ใน1กิโล6ขีดนั้นคั้นน้ำได้ถึง 1,100 มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นอันนี้เกือบ4กิโลเนี่ยได้สบายๆครับเกิน 2,200 มิลลิลิตรคือ 2,200 ซีซีนั่นเองนี้ถ้าท่านใส่ขวดขวดละ 220 มิลนะฮะท่านจะได้ 10 ขวด และท่านขายแค่ขวดละ 10 บาทเท่านั้นใช่ไหมครับใน 10 ขวด แล้วก็ 10 บาทท่านได้ลำละ 100 บาทนะครับแล้วอ้อยเนี่ยนะครับถ้าท่านไปปลูก 1 ไร่มีพันกอ นะฮะแล้วในพันกอนั้นมีกอละ 10 ลำมันก็จะกลายเป็นหมื่นลำใช่ไหมครับและลำละ100 บาทเพราะฉะนั้นการคั้นน้ำเป็นเงิน1ล้านบาทนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับอ้อย สุดยอดขาวไต้หวันนี้เป็นอย่างมากครับคุณผู้ชม หวานอร่อยแล้วก็คั้นได้มากกว่าอ้อยอื่นๆมากกว่าเป็นเท่าตัวอันนี้เป็นเรื่องจริงแน่นอนครับเดี๋ยวยังไงนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับวันหลังผมจะเอาเครื่องมาคั้นกันให้ดูสดๆเลยนะครับผมไปยืมเอาอ้อยไปให้เพื่อนคั้นก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้อันนี้เป็นของจริงครับผมรับรองได้ครับผมชื่อนาวีเป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาตินะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสุดยอดอ้อยไต้หวันขาวอ้อยคั้นน้ำที่ท่านสามารถทำเงินได้1ไร่1ล้านบาทอย่างแน่นอนครับขอบคุณนะครับ0813785578 0813785578ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ